Return of the King นะครับล่าสุดครับลีโอเนลเมสซี่นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บจากศึกโคปาอเมริกาเจ็บไป 3 เดือนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกลับมาปั๊บก็ยิงประตูได้ทันทีครับล่าสุดครับยิงเบิ้ลในเกมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับในเกมเจอกับฟิลาเดลเฟียเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาครับเป็นเกมนัดที่ 28 ของฤดูกาลครับเป็นเกมระหว่างอินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างฟิลาเดลเฟียครับซึ่งเกมนี้ครับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับของคิงลีโอ ลีเนลเมสซี่ครับซึ่งเกมนี้เมสซี่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมและก็ลงเล่นเป็นตัวจริงครับโดยในเกมนี้นะครับเปิดฉากมากลายเป็นทีมอย่างฟิลาเดลเฟียนะครับได้ประตูออกนำอินเตอร์ไมอามี่ไปก่อนนะครับตั้งแต่นาทีแรกของเกมเลยครับแล้วหลังจากนั้นครับในนาทีที่ 26 ครับลีโอเนลเมสซี่ครับไม่ทำให้แฟนๆที่มาเชียร์เกมนี้ต้องผิดหวังครับจากจังหวะที่หลุยส์โซเลสครับพาบอลขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษจ่ายบอลให้กับลีโอเนลเมสซี่ครับจับด้วยเท้าซ้ายครับแล้วก็แตะเข้าเท้าขวานะครับพลิกบอลอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับเป็นประตูตามตีเสมอ1-1ในนาทีที่ 26 แล้วจากนั้นครับอีก 4 นาทีต่อมาเมสซี่ก็พาบอลขึ้นมานะครับแล้วก็จ่ายออกทางด้านซ้ายให้กับคอร์ดี้อัลบ้าแบ็กซ้ายนะครับที่เติมขึ้นมาแล้วก็ปาดเรียดบอลไปตรงกลางครับหลุยส์โซเลสข้ามหลอกก่อน1จังหวะครับและจังหวะสุดท้ายก็เป็นลีโอเนลเมสซี่ครับยิงด้วยซ้ายเข้าไปนะครับก็เป็นทางอินเตอร์ไมอามี่ครับพลิกแซงนำ2-1ครับจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับจนกระทั่งครับมาถึงในช่วงของการทดเวลาบาดเจ็บนะครับในนาทีที่ 90+8 ครับลีโอเนลเมสซี่ครับได้บอลในกรอบเขตโทษครับแล้วก็ไหลเรียดไม้กับหลุยส์โซเลสยิงเข้าไปนะครับก็เกมนี้ครับฉลองการกลับมาของคิงลีโอครับยิงคนเดียว 2 ประตูครับแล้วก็มี 1 แอสซิสต์ให้กับทางหลุยส์โซเลสด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ครับสำหรับคิงลีโอลีโอเนลเมสซี่ครับ หลังจากที่ลีโอเนลเมสซี่นะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่นะครับลงเล่นไปแล้ว 28 นัดนะครับในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาในโซนตะวันออกเลยครับเล่นไป 28 นัดครับชนะไป 19 เสมอ 4 แพ้ไป 5 ครับตอนนี้มี 62 แต้มครับก็ถือว่านำโด่งเลยครับนำทีมอันดับที่ 2 ของโซนนี้นะครับอย่าง FC ซินซินเนติอยู่ 10 แต้มด้วยกันครับก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับอินเตอร์ไมอามี่น่าจะมีโอกาสได้เป็นทีมวางนะครับในรอบเพลย์ออฟต่อไปนะครับของศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาครับ สำหรับสถิติของลีโอเนลเมสซี่ครับในการลงเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ครับณเวลานี้ครับลงเล่นไปแล้ว 30 นัดยิงไป 27 ประตูแล้วก็ทำ 17 แอสซิสต์ครับเล่นไปเพียงแค่ 30 เกมครับแต่ตอนนี้เมสซี่ขึ้นทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่เลยครับ แล้วก็ย้อนกลับไปครับเล่นกับบาร์เซโลนาครับ778 นัดครับยิงไป 672 ประตู แล้วก็ทำไปอีก 303 แอสซิสต์กับเปแอสเชครับเล่นไป 75 นัดยิงไป 32 ประตู แล้วก็ทำ 35 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับซึ่งยอดรวมของเลโอเนลเมสซี่ณเวลานี้นะครับในการลงเล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะครับกับอาร์เจนตินาครับยิงไปทั้งหมด 109 ประตูนะครับเอาตัวเลขจากทีมชาติอาร์เจนตินาบาร์เซโลนาเปแอสเชอินเตอร์ไมอามี่มารวมกันนะครับตอนนี้ครับเมสซี่ลงเล่นในนามสโมสรแล้วก็นามทีมชาติครับยิงไปแล้ว 840 ประตูนะครับก็ลุ้นที่จะกลายเป็นมนุษย์คนที่2ครับที่ยิงทะลุหลัก 900 ประตูขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้คนที่ยิงประตูมากที่สุดครับเป็นโรนัลโดครับยิงไป 901 ประตูเมสซี่ก็ตามหลังอยู่นิดหน่อยแหละครับหลังจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าคนที่2ครับที่เราจะได้เห็นกันนะครับอย่างเมสซี่จะยิงถึงไหมแล้วความสำเร็จนะครับในรายการเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเมสซี่ก็ยังไม่เคยคว้าแชมป์มาก่อนปีนี้เขาจะสามารถพาทีมคว้าแชมป์เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของอเมริกาได้หรือเปล่าครับมาตามลุ้นกันนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับอินเตอร์ไมอามี่ครับตอนนี้ที่มีทั้งเมสซี่ครับคอร์ดี้อัลบาหลุยส์ซัวเรสครับอยู่ในทีมทีมเดียวกันรวมไปถึงเซจี้บุสเกตด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานการเล่นตอนนี้เป็นจ่าฝูงของโซนด้วยนะครับคิดว่าทีมทีมนี้อินเตอร์ไมอามี่ครับเมสซี่จะสามารถพาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วใครนะครับที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่ตอนนี้นะครับขอแนะนำโน่นเลยนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับซื้อมาใช้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ